สำนักบูรณาการและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานกอ.ร.มน.ได้จัดการอบรมและสัมมนาผู้ปฏิบัติงาน Call Center 1374 เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้ปฏิบัติงาน ในห้วงวันที่ 18-19 สิงหาคม 2563 ที่ผ่านมา ในการนี้ได้รวบรวมข้อมูลและจัดทำ Work Manual for Call Center 1374 Agent ดังนี้
1374 กอ.ร.มน.จังหวัดบึงกาฬรับแจ้งเหตุความมั่นคง สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ช่วยคะ ขออภัยค่ะ กัญญามาศกำลังเรียนสายอยู่กับท่านใดคะ ค่ะ คุณสมชายนะคะ ค่ะ เกิดเหตุอะไรขึ้นคะ ค่ะ เกิดเหตุขึ้นที่ไหนคะ ค่ะ เหตุเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่คะ ค่ะตอนนี้มีเจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการให้แล้วหรือยังคะ ยังนะคะค่ะวันนี้คุณสมชายแจ้งเหตุลักลอบเปิดบ่อนการพนันต้องการให้กอ.ร.มน.เข้าไปช่วยเหลือ ข้อมูลครบถ้วนนะคะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่แจ้งเหตุเข้ามานะคะ สะดวกแจ้งเบอร์โทรติดต่อกลับไหมคะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เราจะรีบดำเนินการให้นะคะ สวัสดีค่ะ